สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกบริษัทเทคโนโลยีที่เอ่อชื่อกำลังมาแรงเลย Palantir หรือว่า PLTR นะครับ บริษัทนี้เขาทำเกี่ยวกับวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ ซอฟต์แวร์เขาเนี่ยช่วยทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนเลยในการตัดสินใจ โดยเฉพาะเอ่อแพลตฟอร์ม เอ ไอ ตัวใหม่ที่เรียกว่า เอ ไอ พี นี่กำลังฮิตมาก เราจะมาดูกันครับว่าผลประกอบการล่าสุดเป็นยังไง แล้วก็มุมมองต่อหุ้นเขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ Palantir นี่เก่งมากเรื่องเปลี่ยนข้อมูลที่มันดูยุ่งยุ่งซับซ้อนให้เป็นข้อมูลเชิงลึกที่เอาไปใช้ได้จริงเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันบอกอะไรเกี่ยวกับสถานะบริษัทตอนนี้บ้าง
เอาล่ะครับ มาแกะดูกันเลยดีกว่า ผลประกอบการไตรมาสแรกปี สองพันยี่สิบห้า ของ Palantir เนี่ยเอ่อต้องบอกว่าออกมาแกร่งมากนะ ทำได้ดีกว่าที่คาดไว้เยอะเลยครับ ทั้งกำไรต่อหุ้น หรือ อี พี เอส แล้วก็รายได้รวม
ใช่ค่ะ ดีกว่าที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการไว้ ซึ่งตลาดก็ตอบรับค่อนข้างดีเลยนะคะ
ครับผม
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือการเติบโตในตลาดสหรัฐค่ะ โดดเด่นจริง ๆ รายได้รวมเฉพาะในอเมริกานี่พุ่งขึ้นเอ่อประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะถ้าเทียบปีต่อปี
โห ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ แล้วสัดส่วนรายได้จากสหรัฐนี้ก็กลายเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของยอดขายรวมในไตรมาสนี้เลย
โอ้โห เกินครึ่งไปเยอะเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะรายได้จากลูกค้าภาคเอกชนในสหรัฐ อันนี้ยิ่งโตแรงค่ะ โตถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือรายได้ประจำต่อปีหรือ เอ อาร์ อาร์ จากลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยเอ่อทะลุ หนึ่งพันล้านดอลลาร์เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
พันล้านเหรียญครั้งแรก อันนี้ถือเป็น milestone สำคัญเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นหมุดหมายสำคัญมาก ๆ มันบอกว่าเออลูกค้าเริ่มยอมรับมากขึ้น สร้างฐานรายได้ที่มั่นคงขึ้น ซึ่งหลัก ๆ ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามาจากความต้องการ เอ ไอ พี ที่สูงขึ้นจริง ๆ นั่นแหละค่ะ ขณะที่รายได้จากภาครัฐในสหรัฐก็โตดีนะคะ เพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โห ตัวเลขฝั่งเอกชนในสหรัฐ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี่สุดยอดมาก แล้วเรื่องการเซ็นสัญญาใหม่ๆล่ะครับ เห็นว่าก็ดีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มูลค่าสัญญารวมหรือ ที ซี วี ที่เซ็นกับลูกค้าเอกชนในสหรัฐนี่ก็เพิ่มขึ้นมหาศาลเลยค่ะ เพิ่มขึ้นถึงเอ่อสองร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อนนะคะ
โอ้โห สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ แล้วจำนวนสัญญาใหญ่ ๆ ที่มูลค่าเกินล้านเหรียญเนี่ยก็เพิ่มเป็นเท่าตัวเลย
แบบนี้ก็ดูเหมือนลูกค้าเชื่อมั่นมาก ๆ เลยนะ พร้อมจะลงทุนกับ Palantir เรายาว
อือหือ
ยิ่ง ซี ที โอ เขาออกมาบอกว่า เอ ไอ พี นี่มันช่วยให้องค์กรทำงานอัตโนมัติได้ดีขึ้นเยอะ เพิ่มประสิทธิภาพพนักงานได้แบบ ห้าสิบ เท่าเลย อันนี้ยิ่งดูมีอนาคตเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตัวเลขพวกนี้มันสะท้อนความเชื่อมั่นลูกค้าได้ดีจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าพอเรามองภาพรวมทั้งหมดนะคะ แม้ว่าตัวเลขการเติบโตจะสวยหรู แล้วก็มีปัจจัยบวกอย่างดีลกับเนโตมาช่วยหนุนเนี่ย มันก็มีอีกมุมที่ต้องดูดีๆ เหมือนกัน ก็คือเรื่องราคาหุ้นค่ะ จากการวิเคราะห์ข้อมูลที่เรามีนะคะ เขาชี้ว่าราคาหุ้น PLTR ตอนนี้นี่เอ่อค่อนข้างสูงมากแล้วนะคะ มันเหมือนกับว่าสะท้อนความคาดหวังการเติบโตแรงๆ ในอีกหลายปีข้างหน้าไปไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ หมายความว่าถึงบริษัทจะดีเทคโนโลยีจะว้าว แต่ราคาตอนนี้มันอาจจะ เอ่อ แพงไปหน่อย หรือว่ามันรวมเรื่องดีๆ ในอนาคตไปเยอะแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ คือตลาด price in ศักยภาพของ เอ ไอ พี แล้วก็การเติบโตในอนาคตเข้าไปในราคาตอนนี้เยอะมากแล้ว นักวิเคราะห์เขาก็เลยมีมุมมองแนะนำแค่ถือหรือ hold นะคะสำหรับคนที่มีหุ้นอยู่แล้ว
อือฮึ
เพราะพื้นฐานบริษัทก็ยังดีมีเรื่องให้เติบโต แต่ถ้าจะเข้าซื้อใหม่ตอนนี้ที่ราคานี้เลยเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องมูลค่าที่มันสูงไปแล้ว
เข้าใจแล้วครับ คืออาจจะไม่ได้upside ที่คุ้มค่าความเสี่ยงเท่าไหร่ เพราะราคาไปรออยู่แล้ว
ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ สิ่งที่น่าจับตาก็คือตลาดเหมือนจะเดิมพันว่า เอ ไอ พี นี่จะเปลี่ยนเกมธุรกิจได้แบบหมดจดเลย ซึ่งนักลงทุนก็ต้องชั่งน้ำหนักความเสี่ยงตรงนี้ด้วย ทั้งเรื่องการนำไปใช้จริง แล้วก็คู่แข่งในอนาคตอีกค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ สรุปก็คือเราเห็นภาพบริษัทเทคที่ผลงานดีเยี่ยมเลย เติบโตเร็วมาก โดยเฉพาะในสหรัฐแล้วก็มี เอ ไอ พี เป็นดาวเด่น แต่ในขณะเดียวกันตลาดก็ให้มูลค่าความคาดหวังในอนาคตเนี่ยสูงมากจริง
ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจนะคะ ประเด็นที่น่าชวนคิดต่อก็น่าจะเป็นเรื่องที่ว่า ในเมื่อ Palantir มีบทบาทสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในภาครัฐ ภาคเอกชน เรื่องโครงสร้างพื้นฐานข้อมูล เรื่อง เอ ไอ เนี่ย ลองคิดตามดูนะคะว่า ถ้าสมมติมันเกิดเหตุการณ์ระดับโลกที่เราคาดไม่ถึงขึ้นมา หรือว่าเอ่อการปรับใช้ เอ ไอ มันเร็วกว่าที่เราคิดมากๆ มันจะส่งผลกระทบต่อสมดุลระหว่างความสำเร็จจริง ๆ ของบริษัท กับมูลค่าตลาดที่สูงอยู่แล้วตอนนี้ได้ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดมากครับ เป็นคำถามสำคัญเลยที่อาจจะบอกทิศทางของ Palantir ต่อไปได้เลยนะครับเนี่ย